ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง จึงดีใจ พอยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำพ่อหัวหน้าเพิ่นขา อีลาพอลำขอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา เราก็มวนกูมูแต่หัวเว้นเนี่ย เป็นตาเดี๋ยวเบิ่งหมอลำน้ำหมูมาละพ่อ
โอเคลูกพี่ เมาแล้วบอก อ่า อ่าอ่า โอเคได้ได้
หอบเอาความฝัน ออกอยู่หลังห้าง เมินฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง จึงดีใจ พอยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นหา อีลาพอลำขอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นบ่ลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลูกสาวให้เมียหลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง ห้าง
คือยังรวมเนี่ยตอนนี้แป้งทั้งท่อมสองแล้วก็โอเวอร์เฮดฝั่งขวา
หากคนเจ้าสู้ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไอ เตยตีท่อมสอง หนึ่งสองสามเลยครับ เนี่ยท่อมสองหลวง หลวงหลวงอยู่ดากไม่ล่ะบอบอหลวงอยู่หันดอกแล้วก็โอเวอร์เฮด โอเวอร์เฮดฝั่งขวา ช่องสองเหลือมีดาบไม่ แล้วก็โอเฮ สู้บ่ได้เลยอะ
อ้าว อีแม่อยู่ฟังลำต่อแม่นบ่เนี่ย
อยู่ค่ะ นี่นั่งอยู่ไกลนี่
ป่ะ อ๋อ
ว่าสิเข้าไปหาอีหลาทางในก็เลย
ป่ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นช่วงโซ่แสดง
แม่มาแตาบ้านใด
มันเมืองนี่ล่ะบางเว้นแม่กับมานั่น
อ๋อ
บางเว้นแม่กับมานั่นเห็นลงท่าน
ลงท่านเนาะ
มาหาเห็นนั่นพ่อขันใช่อยู่
ครับ
เจอดีทั้งสองครับ โอเคทั้งสอง โอโอเฮโอเฮย่ำคนยางจะว่างว่างไหนดีดี ย่ำคนยางกันพอตอนเตาไปเห็นหนังสักอย่างตอนนั้นเรามันอ้วงเราไปอยู่ เดี๋ยวยาวยาวเดี๋ยวคืน ขึ้น
มา สวัสดีครับคุณพี่
เออ จัดระเบียบดี
เอฟ ซี เห็นหลายงานอยู่ มาจากไสก่อนครับเนี่ย
แฮก ไม่แฮก
ใกล้ๆเนาะเออ นะครับ
ว่าเตตีวะ
แต่ว่าทำงานที่คุณละจุดยากแต่มามา
เนาะ อ๋ออยู่พุ่นแต่พอดีวันหยุดกลับมาบ้านเฮา อืมก็ซ้ำไปอยู่พุ่นก็ซ้ำอยุธยาเนาะ ครับ
ตั้งใจมาเบิ่งน้องนะ
ฮะ
ตั้งใจมาเบิ่งสาวหน่อยมาอุ๋งอิ๋ง
อ่าตั้งใจมาหาอีหลาเบิ่งอีหลาเนาะครับ มาจากอยุธยา ครับ พอดีมื้อนี้มันวันหยุดพร้อมเนาะ ครับ ครับ อ๋อเพิ่นรอ check sound เช็คเสียงกลองเสียงหยังกันอยู่คนหลายแล้วไหมคนเต็มเลยไหม
อยู่ที่ไหน
โอ้ครับพี่น้อง
อุ๋งอิ๋งฟังพอมันต้องมันต้องจังซี่นะ นี่ยังคือบืนค่ะแท้
เออสลับสายเลย
อ๋อ
บ่ต้องสลับไม่เด้อสลับสายเอาไม่โอเดิมก็ละ
เด้อ
กราบนมัสการพระเถรานุเถระพระสงฆ์สมณเณรทุกรูปทุกองค์ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับลูกหลานครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงลงหลักปักเวทีเปิดทำการแสดงในงานเฉลิมฉลองครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในครับวันนี้มาเอาบุญน้ำกันครับเดินในเข้ามาแล้วครับวันนี้เราเดินทางควบคู่กับผู้ร่วมเดินทางผู้ให้การสนับสนุนกับ บูธเขียวๆกับเต็นท์สีเขียวๆนี่จะเป็นผู้ร่วมเดินทางครับกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดีครับมื้อนี้เขามี เมนูขนมหวานกลับมาแจกพี่แจกน้องครับน้องๆหนูๆครับหรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ครับเข้าไปชิมได้เลยครับวันนี้เรามีเมนูขนมหวานครับมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้รับรู้กับรสชาติดีๆกับรสชาติความหอมความมันครับ
รวมรวม บอกบ่ต้องสับอยู่บ่อยู่บ่บ่ต้องสับ
เอาแวะเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมแวะเข้ามาได้ ชิมได้ครับผมฝาก กะทิแท้ตาอร่อยดีเข้าไปเลยครับผมเราจะมีกิจกรรมดีๆครับกิจกรรมครับสนุกสนานก่อนดูการแสดงของทีมงาน ก็ประชาสัมพันธ์แจ้งไปยังคณะกรรมการเลยนะครับ ก่อนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับกราบเรียนท่านเข้าสู่หลังเวทีกับประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้า หรือ สองทุ่มสี่สิบ ครับหากว่าท่าน
ลง check sound แล้วครับ
พร้อมก็เข้าหลังเวที เลยนะครับขอบคุณมากครับ
check sound แล้วเดี๋ยวอีหลาเสียพักแล้ว นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO one Official ครับ สวัสดีครับ